สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ขอท่านทั้งหลาย
คลิปอัปเดต patch ใหม่นะครับ โอ้โห
ความสงบสุข
บอกเลยว่าธีมเนี้ยน่าเล่นมาก อ่ะลองไปดูกันนะครับ
ฉันก็อยากจะกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกเหมือนกับเหล่าสาวกที่ถูกเรียกในวันนี้
จะมาแนวแบบคล้าย patch เพสทีเลย
แต่ก็คงจะอีกนานใช่ไหม
เออ patch นั้นเลยนะครับ นี่อะไรเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะอีกไม่นานก็ได้
เหมือนจะเป็นร่างบอสหรือเปล่านะครับ
คำสอนของท่านโดเอลที่ช่วยให้ฉัน
นั่นไงนั่นไง
ผู้เต็มไปด้วยความสงสัยก้าวไปสู่เทพ
เฮ้ยโอ้โหมันโคตรเท่ เอาเรื่องนะครับรถเมนทัล
มันสมเหตุสมผลและก็เชื่อมโยงกับความเป็นจริงมากกว่า
ดู skill กันดีกว่า แม่งหล่อดีว่ะ
ขอชำระล้าง
<laughs> อ่ะ skill เหมือนจะมี damage นะครับ บึ้มบึ้ม
ขอจงหลับให้สบาย
บึ้มบึ้มนะครับ อ่า แต่ดูจากตำแหน่งแล้วนี่ยืนแนวหลังเนาะ
ฉันมีความสุขจริงๆที่ในที่สุดก็ได้รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตฉัน
เออในในการเดินเมื่อกี้เหมือนจะยืนแนวหลังนะครับอ่ะบอสเทวทูต
ก็คือการกลายเป็นแป้งอันหนึ่งอันเดียว และไปอยู่เบื้องหน้าเทพ
อีกตัว รถโซดานะครับ อ่า เดี๋ยวดูโซดากัน โซดา skill ก็น่าจะเป็น damage นะครับ เป็นวนๆน้ำ แต่ว่าตำแหน่งนี้เหมือนจะยืน ไม่น่าก็กลางนะครับ
ท่านโดเอล
เออ
จะเห็นอะไรในที่แห่งนั้นนะ
วันนั้น โอ้โห dark เหมือนกันนี่ว่า หลังจากที่สดใสมานานนะครับ
ท่านเทพ
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว
น่าสงสารนั่นคืออะไรกัน
เป็นไง patch นี้
การทำให้ตัวแทนของท่าน
ดูแตกต่างจาก patch ก่อนนะ
ความโศกเศร้า
<laughs> patch ก่อนนี่มาธีมทะเลสดใสนะครับ
สามารถฟื้นฟูจนอยู่ในร่างที่สมบูรณ์ได้ มันคือภารกิจหน้าที่ของเราใช่ไหม
อือหือ
โปรดเรียกเราผู้เข้าใกล้แป้งแห่งการกำเนิดี่โลกว่า
อะไรเน ย โดเอลโหโคตรเท่นะทุกคน
โด
โดเอล อลังการจัด อือหื
เจตจำนงจงเป็นจริง
อ น่าจะเป็น meta patch ต่อไปได้เลยนะครับ โอ้โห
ขอเดินตามองค์การ
ตำแหน่งยืนประมาณแนวหลังนะ แต่ skill สวยจริงว่ะ อ่า มีตู้สุ่มนะครับ เมื่อกี้แวบๆมองไม่ทันนะครับ เหมือนจะมีเกี่ยวกับอาเกรดด้วยนะ
ท่านโดเอลก็เคยบอกว่า
เออเดี๋ยวค่อยไปว่ากันท้ายคลิปนะครับ
วันแห่งโชคชะตา ที่เทพจะกลับมายังดินแดน
เรื่องบอสกิลก็จะมีนี่ไงปรับปรุงรวมพลกิลใหม่นะครับอะไรเอ่ย
วันนั้นเอง ก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
อืม บอสแมงลางเทขึ้น อ่า มีการปรับปรุงกิลนะครับ
ทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เหมือนจะ up level ได้ใช่ไหมรางวงรางวัลอะไรต่างๆ โอเค ศึกปิดล้อมกิลเอ้ย อันนี้แปลกครับ เหมือนจะเป็นแบบยิงป้อมกัน <laughs> เออ โอ้โห ลูกเล่นเยอะขึ้น มีทุบ มีอะไรด้วยนะ คือเป็นการแก้กิลครั้งใหญ่ๆของเกมนี้เลยนะครับ เกมนี้ไม่ค่อยได้แก้ระบบกิลเท่าไหร่นะ ศึกปิดล้อมกิลนะครับ อ่ะเพิ่มบิสกิตธาตุน้ำ
รู้สึกได้ถึงพลังอันแข็งแกร่ง
ปรับปรุงยามสตอนนางฟ้าทะเลนะครับ รอมานานแล้วเมื่อไหร่จะเก่งสักที เออตั้งแต่เป็นยางสโตนก็อาจจะมีทีมนะ แต่ว่าไม่ได้สุดเท่าไหร่ แต่รอบนี้น่าจะสุดขึ้นตัวอะไรวะเนี่ย
สมมุตินี้ได้ราง
อะไรเนี่ย
นี่เป็นสิ่งสมมุติที่หรูหราสุดๆ
อ๋อเป็นสองตัวโกชิสกับเบอร์นิ่งสไปนะครับบวกกัน
ทำลายสนุกมือ
โลกสมมุติอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม เท่เท่เท่ ทุบไปนะครับ วู้ skill อย่างสวย เป็น skin ปะเออ อาจจะเป็น skin หรือเปล่า
พี่น้องชาวแป้งทั้งหลาย
พี่น้องชาวแป้งทั้งหลาย คุ้นๆอ่ะดูซิเกิดอะไรขึ้น
พวกเรา จะต้องมุ่งหน้าสู่อ้อมแขนนั้นกันทั้งหมด
ตัวนี้ dark จริงว่ะ
วันนี้ท่านทูตสวรรค์ที่เราได้พบเจอในวันนั้นจะได้อยู่ในร่างที่สมบูรณ์
อย่างเท่ นักบุญเพสทีนะครับ
คุกกี้ทั้งหลายโปรดจงสุขใจเสียเถอะ
โอ้วิดีโอแบบทำมาดีมากชอบเลย patch นี้ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าเข้าเกม patch ต่อไปนะครับ dark ใช้ได้
ท่านทูตสวรรค์ตอนนี้เราเองก็ได้ถูกเรียกจากสวรรค์แล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็ไปลงลึกข้อมูลภายในคลิปกันดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคครับ คุกกี้ตัวแรกสุดก็จะเป็นนี่เลย Mental โอ้โห มีความเท่ มีความแบบหนุ่มแว่นประมาณหนึ่งนะครับ และ skill แม่งเหมือนจะมี damage แรงว่ะเออ ใครชอบแนวนี้นะครับ อย่าลืมมาเปิดนะ ทุกคนลองดู skill ดูตำแหน่งสิ ผมมองว่ามันยืนแนวหลังนะ มีโอกาสเป็นกองกลาง ไม่ก็แนวหลังประมาณหนึ่งเลย ดูจาก skill ดูจากอะไรแล้ว ค่อนข้างน่าสนใจครับตัวนี้ เดี๋ยวก็รอลุ้นแล้วกันเนอะ ต่อมาก็จะเป็นคุกกี้รสโซดานะครับ อันนี้ก็มีความแบบโอ้โห น่ารักจัดขัดกับธีมมาก ธีมนี่อย่างเดือดอย่างแดง อันนี้มาแนวขาวฟ้าสะอาดสะอ้านนะครับ แลแบบไม่ค่อยดุดันแต่เดี๋ยวก็ไปลองดูก่อน ด้วยตำแหน่งแล้วก็ skill นะครับ ผมเห็นแบบอ่าน่าจะยืนไปทางหน้าเลย เออไม่น่าก็ไปกลางนะครับ ประมาณนี้ไม่น่าจะใช่หลังเนอะและ skill คือดูรุนแรงใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอติดตามเช่นเดียวกัน แล้วมาที่จุดน่าสนใจของ patch ต่อไปกันครับ นี่เลยคุกกี้โดเอลนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าใช่คุกกี้หรือเปล่า แต่แม่งโคตรเท่นะครับ เป็น meta ไหม โอกาสเป็น meta เนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นเกรดสูงกว่า epic นะครับ พอดีว่าเห็นข้อมูลแวบๆภายในคลิปเนี่ย มันเป็น super epic สายรักษานะเว้ย โอ้ถ้ามาแทนนี่แม่งแทนเมโลบันนี่ แทนเพียว แทนมิสติกได้เลยนะครับ ดู skill นะ โอ้โห สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นในคลิปที่เขาหลุดข้อมูลมานะครับ เป็น super epic เนอะสายรักษา อ่า ดาวก็จะเป็นประมาณนี้ใส่ท็อปปิ้งพิเศษได้ด้วย ท็อปปิ้งอันใหม่นะครับ ก็โอ้โห ตัวนี้ผมว่ามีโอกาสได้ลุ้น meta ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีฟังก์ชันอัปเกรดท็อปปิ้งในจำนวนมากนะครับ เออ อันนี้ควรจะมีมาตั้งนานแล้ว บางคนแม่งมี สี่ห้าหมื่นเศษอย่างผมอะเพิ่งจะไปไล่อัพมานะครับ สี่หมื่นเศษใช้เวลาเกือบครึ่งวันแบบตีชิวๆนะ ถ้ารีบหน่อยก็จะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหมโอ้โห อยากได้แบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวก็ลองดูกันว่าเออ มันจะช่วยลดเวลาในชีวิตได้ขนาดไหนนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเตรียมแค่เหรียญทองกับเศษท็อปปิ้งแหละ และกดทีเดียวเลย ใช่ไหม แล้วก็ patch นี้นะครับ เหมือนจะมีการแบบพุ่งเล็งในการอัพกิลโดยเฉพาะประมาณหนึ่งเลยในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างกิลเนี่ยไม่ได้ปรับมานานแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะ มีการปรับทั้งรวมพลกิลนะครับ แล้วก็ไส้ในของกิลที่ไม่ได้ขยับมานานทั้งการอัพเลเวลกิลแบบนี้ โอ้โหจำไม่ได้ว่าล่าสุดนี่คือแบบตอนไหน น่าจะหลายปีมากแล้วนะครับ เออ มาสักทีเถอะ รวมไปถึงยังมีโหมดเกี่ยวกับการเล่นกิล อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็น guild war หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่อ่าฟังก์ชันตีกันภายในกิลนะครับ นี่เลยทุกคนลองดูภาพนะ เป็นศึกล้อมกิลนะครับ ก็น่าจะสนุกดี อืม ดูทรงแล้วน่าจะมีอะไรให้ทำเพิ่มพอสมควรนะครับ ใครไม่มีกิลเนี่ยรีบหาด่วน ตอนนี้กิลผมว่างนะครับ ทักมาได้เลยทุกเซิร์ฟ <laughs> โปรโมทหน่อย มีการเพิ่มบิสกิตธาตุน้ำด้วยใน patch นี้ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะธาตุน้ำอ่ะในเกมก็มีหลายตัวเนอะแต่บิสกิตก็ยังไม่มาสักทีจนตอนนี้มันมาแล้วนะครับ และที่สำคัญขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นการ buff meta ในตำนานอย่างนางฟ้าทะเลกลับมานะครับ โอ้โห buff แล้ว buff อีกรอบนี้ขอตึงๆเออยามสโตนปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็มี skin ใหม่ที่โคตรเท่เลยระหว่างโกชิกับ Burning Spy นะครับ เป็น skin legend ด้วย ต้องเก็บบอกเลยต้องเก็บ อ่า patch นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุกกี้ใหม่ สาม ตัวอ่าระบบกิลใหม่แล้วก็ buff นางฟ้าทะเลบิสกิตใหม่นะ โอ้โห ชุดใหญ่จริง ๆ นะครับ ดังนั้นอีกไม่กี่วันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมวันนี้ ยี่สิบห้า อีก สอง วันเราจะรู้กันแล้วว่าตัวไหนไม่ตึงไม่ตึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย